วันนี้ก็กลับมาพบกับบุรีรัมย์ Vlog กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผมนะ วันนี้ก็มีแมตช์สำคัญอีกแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวไปแข่งก่อนนะครับ
โอ้ยกี่นาทีไปตึกวะ เฮ้ยอีก5 นาที สวยละ เสียงอะไรวะ อ่ะ สวยเฮ้ยพังปะวะ ตัวด้านนอกปีนไหม ด้านนอกเฮ้ยใครอยู่วะโอ้ โหไหนเลย
อีกนิดนึงรถก็จะมาแล้วนะครับ แต่ว่าท้องฟ้ามืดเลยไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ
ได้ยินปะวะ
เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวไปที่ตึกก่อนนะครับผม เจอกัน
ได้ยินเปล่าพี่ปอง
หน้าตัวนี้แหละที่ซ้อมมา
ก็ซ้อมเหมือนมาเมื่อวานเลยก็ดีอยู่นะครับ
เออและอ้ำไปไหนอ่ะ
เออว่ะ
พี่ปองอีนี่เฮ้ย
วันนี้ผมลงเองพี่
ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับพี่